สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะคะวันนี้พบกันเช่นเคยค่ะกับดิฉันจิรภาศรีตาบุตรนะคะประเด็นถอดสลักในวันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าติดตามอย่างมากเพราะว่าการประชุมในวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงนะคะเนื่องจากว่าในส่วนของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เองก็ได้มีการเชิญบรรดาทูตพาณิชย์จากทั่วโลกมาประเมินสถานการณ์การส่งออกแล้วก็มีในส่วนของคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานด้วยนะคะเพื่อที่จะมีการรายงานสถานการณ์เศรษฐกิจตลาดการค้าการส่งออกของแต่ละภูมิภาคเพื่อให้ที่ประชุมนั้นประเมินภาพรวมการส่งออกว่าจะสามารถคงเป้าหมายการส่งออกไว้ที่ 8-9% ได้หรือไม่นะคะซึ่งทางด้านของคุณศรีรัตน์นะคะท่านเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศท่านก็บอกว่าหากดูรายงานจากทูตพาณิชย์แล้วเนี่ยเห็นว่าสภาวะเศรษฐกิจโลกยังไม่ฟื้นตัวดีนักแล้วก็การส่งออกยังมีโอกาสผันผวนแต่ว่าเศรษฐกิจในหลายประเทศนั้นเริ่มฟื้นตัวขึ้นเพราะแต่ละประเทศนะคะได้มีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและกำลังซื้อในประเทศของตนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็อาเซียนหากสถานการณ์ครึ่งปีหลังนี่นะคะไม่ได้มีความรุนแรงกว่านี้ก็อาจจะมีแนวโน้มว่าอาจคงเป้าหมายการส่งออกที่ตัวเลขเดิมไว้ก่อนโดยประเมินอีกครั้งใน3เดือนข้างหน้าและกำชับให้ทูตพาณิชย์นั้นทำงานในเชิงรุกมากขึ้นกว่าเดิมค่ะแน่นอนวันนี้เราจะมาติดตามกันในประเด็นนี้กันนะคะเกี่ยวกับบรรยากาศของการประชุมทูตพาณิชย์นะคะอีกสักครู่เดียวกลับมาช่วงหน้ากับรายการถอดสลักข่าวค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน กระทรวงสาธารณสุข สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ และ www.bangkokvoice.com